นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้ช่างกบนะครับจะพา มาซ่อม ทีวีของ Family นะครับ Family รุ่นนี้นะครับ ให้ดูรุ่นก่อนนะ นี่ครับรุ่นของมันนะครับ มันเป็นเคสนะครับเคสเคสหนึ่งที่ลูกค้านะครับทำการ เปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์มาแล้วแต่ว่ามัน มันไม่หายนะครับ คืออาการก็คือเปิดติดเห็นภาพเห็นอะไรหมดแล้วก็ดับ ประมาณสิบวินาทีหรือหรือยี่สิบวินาทีนะครับมันเห็นภาพเป็นอะไรติดแล้วก็ดับ ก็คือสงสัยหลอดแบ็คไลท์มีปัญหาไหมเปลี่ยนผิด รุ่นไหมก็เลยมาดูนะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆนะครับ ตัวใหม่นะครับไม่ใช่ตัวเก่า แต่ว่าตัวใหม่เป็น มือสองนะครับเป็นมือสอง นะครับเป็นของแท้นะครับแต่ว่าช่างกบวัดแล้วนะครับ วัดแล้ว ไม่มีปัญหานะครับหลอดพวกนี้ ที่ช่างกบดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นเคสที่เปลี่ยนเปลี่ยนหลอดมาแล้วนะครับไม่ใช่หลอดใหม่แต่ว่าเป็นหลอดมือสอง มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ จะเป็นหลอดมือสองหรือมือแรกก็ช่าง แต่ว่าหลอดมือสองนี่อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงนะครับแต่ของแท้ แต่หลอดมือมือแรกอาจจะเป็นเทียบจีนอะไรประมาณนี้แต่ก็คือใหม่ก็คือใหม่เนาะ แต่มันจะเป็นเทียบจีน ส่วนมากช่างกบก็ใช้เทียบแหละไม่ค่อยใส่มือสอง ครับถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับ หรือจะเป็นหลอดที่เป็น ดี ไอ วาย แปะเป็นหลอดตัวนั้นแต่อย่าแปะใส่กับตัวนี้นะเรามาแปะกับโครง เพื่อให้มันระบายความร้อนแปะกับโครงเลยนะครับ ให้หลอดมันระบายความร้อนแปะกับตัวนี้ แปะเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับ วิธีแปะก็ mark ก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเรา mark เรา magic mark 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 แล้วค่อยแปะเรียงกันไป อันนี้เป็นหลอดสามโวลต์นะครับหลอดสามโวลต์ เคสนี้นะครับ ช่างกบจะมาพูดรายละเอียดให้ฟังนะครับ รายละเอียดให้ฟังว่าเป็นอะไรนะครับก็คือเขาเปลี่ยนมาแล้วก็ยังอาการ ดับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่างกบจะ เปิดให้ดูนะครับอันนี้กล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่า ใช้มือถือเอานะครับไม่ได้ตั้งกล้อง นะครับ แผนกล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงเวลาแผนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้แดงเดี๋ยวจะเป็นไฟสีน้ำเงินดูนะครับ ติดแล้วก็ดับ นี่เห็นไหมครับติดแล้วก็ดับ แต่หลอดไม่ขาดนะช่างกบวัดแล้ว นะครับหลอดใช้ได้ทุกหลอดเพราะหลอดมือสองเขาซื้อมามันก็ดีหมด นะครับหนึ่ง ถ้าอาการแบบนี้หนึ่งมาดู C นะครับ C ฟิลเตอร์พวกนี้มีปัญหาไหม และเขาก็เปลี่ยนมาด้วยนะครับ นะครับ จริงๆเราก็ต้องดู C ด้วยนะครับก่อนจะเปลี่ยนหลอด backlight อันนี้เปลี่ยนอันนี้ตัวเดิมนะครับนี่ เท่าที่ช่างกบดูตัวเดิมแล้วเปลี่ยนนี่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเยอะหนึ่งสองสามสามตัวนะครับ เปลี่ยนมาสามตัวอันนี้ตัวเดิมสีเขียวส่วนมาก ใช้สีเขียวนะพวก Family เปลี่ยนมาก็ไม่หายนะครับ ทำมาจากร้านแถวแถวอำเภอ คนละจังหวัดนะครับใกล้ๆกัน เนี่ยเปลี่ยนสีก็ไม่หายช่างกบก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรก็เลยมาลง คลิปวิดีโอให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับอาจจะพูดรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อย่างนี้นะครับ วิธีการตรวจสอบตรวจสอบยังไงหนึ่ง เราถ้ามันโดยมากคือถ้าเราเปิดมาปุ๊บ ตัวนี้นะครับถ้าเปิดมา เดี๋ยวอาการมาเล่ารายละเอียดอาการให้ฟัง อันนี้ช่างกบยังไม่ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ถ้าเราเปิดมาสมมติ ช่างกบเปิดมาอย่างนี้ต้องสังเกตไฟ standby ด้วย ติดอย่างเงี้ย ถ้ามันติดแล้วดับปุ๊บ ถ้าไฟสีเขียว สีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยค้างอย่างเงี้ย คือช่างกบที่เคยเจอก็เป็น ไฟ backlight หลอด backlight มันกินกระแสไม่เท่ากันหรือมีปัญหานะครับแต่นี่เขาเปลี่ยนมาแล้ว ของใหม่เขาก็บอกว่า ดี ไอ วาย ดูแล้ว นะครับ บอก ดี ไอ วาย ดูแล้วมันก็ไม่ได้อันนี้ลูกค้าทำ เป็นช่างเหมือนกันนะครับเอามาจาก อำเภอ ใกล้กันแต่ว่าคนละจังหวัดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเขตของช่างกบ อืมนี่ครับ นี่คือเป็นไปได้ว่าหลอด backlight มีปัญหานะครับ แต่เขาบอกว่าเขาเอา ดี ไอ วาย หลอด ดี ไอ วาย ใส่สามโวลต์นะครับ ก็ไม่ ก็มีปัญหาเหมือนเดิมก็น่าจะเป็นที่เมนบอร์ดก็บอกเนี้ยเปลี่ยน C ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่แหละปัญหาก็คือหลายอย่าง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วตัดยังเป็นสีแดงพอมันกระพริบปุ๊บมันติดแล้วมันก็มาเป็นเป็นสีแดงเหมือนเดิมแบบนี้แสดงว่าเป็นที่เมนบอร์ดนะครับเพราะว่า มันสั่งตัดเป็นชุด standby เหมือนเดิมนะครับมาดูนะครับหลักการวิธีดู อาการแบบนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่างกบยังไม่ได้ทำ นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ เปลี่ยนหลอด backlight แล้วก็แล้วเปลี่ยนอะไรก็แล้วคือ ที่ ต้องคุยกับลูกค้าเปลี่ยนแผง ชุดนี้เลยครับ ชุดนี้เลยนะครับ เปลี่ยนเลยหายแน่นอนนะครับ backlight ตัวเก่า backlight น่าจะไม่เสียนะครับ ช่างกบคิดว่าน่าจะไม่เสีย นะครับ พอเปลี่ยนตัวใหม่ชุด backlight ตัวใหม่ไปก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับใช้อาการเดิมนะครับเปิดแล้วตัด ช่างกบจะให้ดูตรงนี้ ช่างช่างเห็นไหม นี่ ไอตัว R พวกนี้นะครับ มันขนานมาพวกนี้เขาเรียกว่าอาชัน นะครับ อาชัน นะครับ อาชันพวกนี้ อาชันพวกนี้นะครับมีหน้าที่ตรวจจับกระแส ของหลอดแบ็คไลท์นะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ที่มันอยู่ใกล้ๆกับ สาย แบ็คไลท์นี่ครับพวกนี้นะครับมีหน้าที่ตรวจจับกระแสของหลอดแบ็คไลท์เดี๋ยวช่างกบจะลองถอดออกทีละตัวนะครับ จะลองถอด ออกทีละตัว ถอดออกตัวหนึ่งก่อนถ้าไม่ได้ก็ถอดออกอีกตัวหนึ่งนะครับคิดว่ามันน่าจะได้นะครับ ไม่ได้ก็เปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวนะครับจะลองดูเป็นวิชามารอีกเคสหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ มันมีทั้งหมดสามตัวนะครับสามตัวนี่หนึ่งสองสามหนึ่งโอห์มนะครับ ต้องได้ประมาณหนึ่งโอห์มถ้า หนึ่งจุดสองจุดสาม ไปเนี่ยคือ เขาเรียกว่ามันยืดค่ายืดนิดนึงไม่ได้นะครับ อา พวกนี้อาชันพวกนี้จุดจับกระแสยืดนิดนึงไม่ได้นะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไง จะเอาออกเป็น เป็นตัวก่อนนะครับเอาออกตัวหนึ่งนะครับ มาวัดดูว่ามันมันเป็นไง ก่อนอื่นแล้วก็เอาออกแล้วก็เทสเลยนะครับ โทษทีนะครับ กำหัวแรงให้แน่นๆเลยนะครับให้ไม่ใช่ ให้มันร้อนให้ร้อนๆเลยนะครับเขี่ยออกเลย ตัวไหนออกก่อนก็ได้นะครับ เอาตะกั่วใส่นิดนึง จะออกยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ตะกั่วมันข้างล่างมันแปะน่าจะแปะกาวหรือเปล่านะครับอันนี้ช่างกบไม่แน่ใจ รู้สึกว่ามันหัวแรงมันก็ร้อนแล้วทำไมไม่ยอมออก ออกมาแล้วครับ จะมองไม่ค่อยเห็น มันย้อนแสงนะครับย้อนแสงนิดนึง จิ้ม ตะกั่วให้มันหัวให้มันสวยๆก่อนนะครับ โอเค นะครับ จริงๆวิธีแบบนี้นะครับมัน มันเหมาะกับเวลาเราเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์ของจีนของจีนแดงทั่วไปนะครับ บอร์ดจีนพวกนี้มันเหมาะกับเวลาเราเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์เปลี่ยนชุดหลอดแบ็คไลท์เสร็จเรา ปลดนะครับอาชัน อาชันพวกนี้นะครับปลดออกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าปลดแล้วเราก็มาวัด วัดกระแสตอนแรกเราวัดกระแสนะสมมติว่ามันกินที่ อ่าสามร้อยมิลลิแอมนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ เราก็อยากให้มันกินน้อยลงอีกนึงนิดนึงนะครับ กินน้อยลงอีกนิดนึงเราก็เอาออกเอาอา ชั้นพวกนี้ออกนะครับเราก็วัดนะครับ อย่าให้มันต่ำมากนะครับไฟมันจะ เรียกว่าไฟมันจะอ่อนแบ็คไลท์มันจะสว่างน้อยนะครับ มาดูกันเอาออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิด ออกแล้วก็เปิดนะครับ มาดูกันนะครับ เปิดแล้วนะครับอาจจะมองไม่นี่เห็นไหมครับไฟสีแดง แดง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 อยู่ที่มือช่างกบอ่ะเปิด เย่ไหมเย่ไหม เย่ โอเคครับผมแน่นอนเลยแน่นอนเลยนึกว่าจะไม่ได้นึกว่าจะได้เปลี่ยนบอร์ดถ้าไม่ได้เปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับ เชื่อไหมครับ เนี่ยเห็นไหมไม่ตัด สว่างมาก ไม่ต้องไปเช็คกระแสเช็คอะไรครับอันที่ไอ้ที่ช่างกบพูดบอกเวลาเราเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์อ่ะเราอยากให้มันกินกระแสน้อยไม่ให้มันไม่ให้มันจ่ายกระแสออกมา ให้ให้หลอดเยอะคือว่า ปริมาณการกินกระแสมันเยอะสว่างเยอะมันก็ทำให้หลอดมันเสื่อมสภาพลงเร็ว วันเวลาหลอด ใช้งานไปนานๆมันจะเสื่อมเร็วถ้ามันเรามาดูกัน นะครับ ผมจะจิ้มให้ดู อ่าจิ้มแล้วนะครับเอาเรามาเปิดเลย ป้าบมันจะติดไหม อ่า นี่ครับเห็นไหม ติดแล้ว นี่สองร้อยไอ้ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ดแอมป์นะครับ แอมป์นะครับตัว A ข้างบน นะครับ ก็สองร้อย ยี่สิบแปดมิลลิแอมป์นะครับ ทำแบบนี้นะครับจิ้มเลย นี่ แป๊บหนึ่ง ให้ดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องขออภัย เดี๋ยวจะซูมซูมแบบนี้ให้ดู นี่เห็นไหมครับ เป็นแอมป์นะครับ ศูนย์จุดสองสองแปด มิลลิแอมป์ก็คือ ศูนย์จุดสอง แอมป์ ศูนย์จุดสองสองแปด แอมป์ สองร้อยยี่สิบแปด มิลลิแอมป์นะครับยังไงก็คือ อ่าเดี๋ยวเอาออกก่อน คงจะทำเป็นนะเพื่อนช่างนะครับผมนี่ตั้งไว้ที่เป็นแอมป์นะครับเป็นแอมป์แล้วก็มิเตอร์ก็เสียบสีแดงมาเสียบที่สิบแอมป์ที่มันเขียนว่าสิบแอมป์สีดำก็เสียบที่เดิมนะครับแล้วก็วิธีการต่อก็ต่อ เรียกว่าต่อ อ่าสีแดงออกนะครับสีแดงออกจากขั้วแล้วสีแดงสายสีแดงตรงนี้มา ต่อกับสีดำมิเตอร์แล้วสีดำสีแดงมิเตอร์ก็มาจิ้มแทนขั้วสีแดงตรงนี้นะครับมันจะขึ้นเป็น มิลลิแอมป์นะครับสมมติว่ามันได้สองร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับสองร้อยยี่สิบแปดช่างกบอยากให้มันกินกระแสน้อยลงให้หลอดมัน อ่าหรี่ลงนิดนึงมันจะได้ไม่ไม่เสื่อมสภาพเร็ว เราก็ ถอด R R ชั้นนะครับ R ชั้น R ชั้นตัวนี้ R ชั้นตัวนี้เราก็ถอดไปตัวหนึ่งนะครับเราก็มาดู ถ้ามันลดสองร้อยสิบห้าหรือสองไอ้สองร้อยมิลลิแอมป์เราก็เอาเลยอย่าให้มันลดเยอะนะครับโอเค แนวทางก็แค่นี้แหละครับคงจะจบ ไว้แค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่างกบด้วยนะครับสวัสดีครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับผม ขอบคุณมากครับ ที่รับชมคลิปช่างกบนะครับ